สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมเนาะแอดลง 2 สูตรนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ๆจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาแอดลงคลิปนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 23 เมษายน 2566 นะคะพี่ๆจ๋าวันนี้แอดลงให้ช้าหน่อยเนาะ จะเที่ยงแล้ว <laughs> เพิ่งได้ทำแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าเพิ่งได้ทำแนวทางเนาะไหนจะทำงานบ้านด้วยนะคะ ทั้งทำแนวทางให้ในกลุ่มนะคะหน้าช่องแอดก็เพิ่งได้มาทำนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะพี่ๆจ๋า มาดู แนวทางกันนะคะ แล้วก็ รับชมรับฟังคำเตือนกันก่อนแล้วกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางนะคะพี่ๆจ๋าเกิดจากการคำนวณเนาะเข้าได้หลุดได้ปะปนกันไป ของวันที่ 22 นะคะ แอดก็หลุดไปเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ มาเฉพาะในกลุ่มเนาะในกลุ่มก็มา 2 คู่ในรอบ ปกตินะคะเอาในรอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแอดให้ดูก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อวานมาเฉพาะในกลุ่ม วันนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆ แนวทางเลยนะคะ หรือว่าใครสนใจแนวทางหุ้นก็ในกลุ่มเนาะเมื่อวานมาในรอบ เฉพาะกิจนะ 32 ตัวที่แอดเน้นนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ ในรอบพิเศษ มาชุดกันตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับชุดสายวิ่งสายรูดนะคะ ที่แยกเป็นหน่อยๆก็มาสุดซอยเลยนะคะ มาทั้ง 4 หน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่ 23 นะคะ มาดูตัวเด่นกันก่อนนะคะสำหรับตารางตัวเด่นแอดก็จะมี 4 นะคะ 5 6 แล้วก็ 9 นะคะ 3 0 2 นะคะ สำหรับเด่นในวันนี้เนาะมาดูกันนะคะ เด่นในวันนี้แอดให้เด่นที่ 6 แล้วก็ 5 นะคะ เด่นที่ 6 แล้วก็ 5สำหรับ 6 นะคะ 6 ก็จะมี 60 61 62 64 นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางได้เนาะบางทีถ้าแอดจับพลาดนะคะ พี่ๆอาจจะจับเข้าก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเนาะดวงใครดวงมันเด้อพี่ๆจ๋า51 52นะคะสำหรับเด่นที่5 53 56นะคะ สำหรับแนวทางในชุดกันนะคะแนวทางในชุดกัน แนวทางในชุดกันก็จะมี 01 04 19ระวัง 32 23 มาอีกเนาะมาแล้วมาได้นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ สำหรับเด่นที่6นะคะเด่นที่6แอดเน้นไปที่60 64นะคะ53 56ส่วนชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่04นะคะ19เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ แอดกลับหัวไว้ให้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ60หรือ90เนาะพี่ๆจ๋าไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9นะคะ64หรือ94 56หรือ59นะคะวันนี้อาจจะกลับหัวให้หลายตัวหน่อยแต่ก็ไม่ต้องตามทุกตัวเนาะนำตัวที่ชอบนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ